สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอัมรินทร์นะคะ 29 เมษายน 2563 อยู่กับคุณนพจรสคุณสารวัตร ดิฉันอาริรัตน์ พร้อมผู้บรรยายภาษามือคุณชวลาค่ะ 238 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นำเสนอวันนี้ตอนที่ 7
สวัสดีครับ นี่คือสารคดีชุดใต้ร่มพระบารมี 238 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ในปีพุทธศักราช 2468 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติท่ามกลางสถานการณ์ประเทศที่กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างรุนแรง แม้กระนั้นตลอดรัชสมัยของพระองค์ยังทรงมุ่งมั่นปรับปรุงกิจการบ้านเมืองในหลายด้านให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นกิจการบ้านเมืองในหลายด้านทรงเร่งรัดการจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาทรงปรับปรุงคุณภาพการศึกษาทุกระดับพร้อมทั้งพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงเพื่อให้ราษฎรมีโอกาสศึกษาต่อขั้นสูงโดยการสอบแข่งขัน ทรงแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่ 1โดยทรงยุบหน่วยงานปรับปรุงการเก็บภาษีและตัดทอนงบประมาณที่ไม่จำเป็น พุทธศักราช 2475 เป็นปีแห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ครบ 150 ปี ทรงให้จัดพระราชพิธีฉลองพระนครและโปรดให้สร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้าหรือสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์พร้อมประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 ณ เชิงสะพานฝั่งพระนคร ทรงวางรากฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเริ่มจากทรงตั้งอภิรัฐมนตรีสภาเป็นที่ปรึกษาการบริหารราชการแผ่นดินจากนั้นโปรดให้ผู้เชี่ยวชาญร่างรัฐธรรมนูญเสนอสภาถึง2 ครั้งแต่ไม่ได้รับความเห็นชอบให้ประกาศใช้ด้วยพิจารณาว่าราษฎรยังไม่มีความพร้อม เมื่อคณะราษฎรก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 จึงทรงยินยอมเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยและพระราชทานรัฐธรรมนูญชั่วคราวในวันที่ 27 มิถุนายนจากนั้นได้พระราชทานรัฐธรรมนูญถาวรในวันที่ 10 ธันวาคมทางการจึงกำหนดให้วันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันรัฐธรรมนูญต่อมาหลักการและการกระทำบางประการของคณะราษฎรไม่ตรงกับพระราชดำริทั้งทรงมีปัญหาพระพลานามัยจึงเสด็จพระราชดำเนินไปรักษาพระองค์และประทับที่ประเทศอังกฤษระยะหนึ่งทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 จนเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 84 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอดทนอดกลั้นไม่ชาวไทยเสียเลือดเนื้อในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเช่นประเทศอื่นๆ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อพุทธศักราช 2556